มาครับเพิ่งเลิกงานครับเพื่อนๆ ไข่เจียวเหมือนเดิมครับราดข้าว ร้อนๆได้สะเดาลวกมาครับ น้ำพริกครับสะเดาลวกเองครับ แค่แค่นี้แหละครับกินแล้วก็นอนพักผ่อน ไม่ต้องคิดอะไรมากมาย มาครับกินข้าวด้วยกันนะครับเพิ่งเลิกงานครับวันนี้เลิกดึกครับ ทำโอครับ ผักสะเดาลวกกับไข่เจียวกับพริกตาแดง แซ่บๆอร่อยอร่อยครับ นี่ครับสะเดาลวก น่ากินไหมครับ กับไข่เจียวราดข้าวร้อนๆเลยครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับ